เอาไป
รู้ไหมของมันอะ
ยี่สิบยี่สิบสี่แล้วน้องตายละ สองมัดมัดเดียวสวย น้อง
ขอบคุณครับ
เบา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 ให้เจ็ดต่อย
เหลือปะ
อ๋อกลิ่นมันตู่ตู่เรื่องนี้กลิ่นแม่งเริ่มจะตู่ตู่แม่งพรามส้นตีนอะไรไม่รู้กูงงว่าจุดจุดฮะกลิ่นมันบูดบูดเรื่องที่ปากมึงกูเริ่มตู่ตู่อ๋อยังไม่หยุดหยุดกูว่าทรงมึงชักจะหลุดหลุด
สวยน้อง นำนำนำ
นำเยอะพี่ชายกู
อ๋อสัตว์นี่หลุดเซิร์ฟดูความ
อยู่
คิวพี่มันเหลือยี่สิบแปดสิบสอง
คงความคิดแม่งหลุดเซิร์ฟจัดฮะควยมึงหยุดเพ้อบอกแต่งเพลงให้กูเนี่ยสุดเกินอ่ะ
สี่มาเดียว โนโนโนเดียวจัดตอนนั้น
ฮะเฮียมึงหยุดเลิกทำสันดานตอนแหลมึงหยุดเถอะว่ะบอดไส้รู้สิบพูดร้อยเย็ดแม่รู้น้อยเสือกพูดเยอะอ่ะดูออกตอนแหวนกูหายมึงเป็นคนเดียวที่เพิกเฉย
มัน พับจอลงมาแบบว่าอันนี้สูตรอะ
อาชีพบุกหัวขโมยสุดท้ายความจริงถูกเปิดเผย
ไอ้พับลงมาปิดจออะ
มึงบอกเขียนเพลงให้กูทำเพลงให้โอมึงเลิกเหรอสัตว์
อืม
นำอยู่
มึงเลิกเด้อคิดว่าเลิกเหรอพูดเอาดีเข้าตัวอยากเกิดเหรอสงสารแม่มึงจริงๆที่ต้องตามเช็ดขี้จนเติบ
มัดเดียว มัดเดียว
อันนี้ไอ
ใหญ่ กูเสียดายที่ห้ามไอ้มินน่าปล่อยให้แม่งระเบิดใส่บ่อนไส้ไม่ได้คบไม่ได้กูพูดจริงๆไม่เวอร์ไป
โป้โป้แลนต่อยผมปะ
นำอยู่นะ
อยากเกิดนักก่อไอ้สัตว์มึงระวังเผลอๆได้เกิดใหม่เครดิต
โอ้โหพี่จ้ามันด่า
อยู่น้อง
แม่งเฮียจัดๆมึงไม่ต้องเชื่อกูมึงลองเช็ค
ห้าสิบ สี่แปดสี่สี่สี่สิบละ
ไปเสลอมาอยู่ทุกเอ็ม วี ตลกชิบหายทำฟอร์มเก๊ก
สามหกแล้วน้อง
พูดจาไม่เหมือนกันสักรอบลองไล่ดีๆต้องลองเค้น
น้อง จมมาก
กูเห็นแล้วกูอยากจะกล้าโดนตามทวงตังยัน
จ้าบไอตัวนี้ไงที่มันด่ากูอ่ะห้าห้า
สองหมัดมาเดียว
คอมเมนต์
จ้าบไอพี่กูหมดเลย
พวกมึงไม่ต้องเชื่อกูเลยไปคิดเอาเองว่าจริงไม่จริง
เอาไปบอกเขาไหมไม่ต้องบอกมันข้างแม่มัน
ส่วนเรื่องกูที่แม่งพูดไปใส่ไฟไอสัตว์ที่กูได้ยินตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเดินเดินดุ่มๆมึงดูให้ดีเพราะปืนอะใครก็มีมันอยู่ที่ว่าจะยิง
ไอเจ็ดเปิดดี ตามอยู่ แปดสิบน้อง เจ็ดสอง หกสิบละ
สำเนียงเหมือนเพื่อนเลย
ไม่ยิง และคนที่เฮี้ยแบบนี้กูจำหน้าแม่งไว้ฝังใจรางวัลออสการ์ต้องเข้าแล้วสาขาผู้ต้องหาชาย
แป๊บนึงแป๊บนึง สี่สิบ สิบสี่ยี่สิบละ นำนำนำ
ขโมยกันหน้าด้านๆเหอะบอกไอ้เช่ก็หา
นำอยู่สอง
สวย
ไป
หมัดตายสองหมัดหมัดเดียว
ถ้าเชื่อก็โง่แล้วสัตว์
ไหวพี่เจษ
สวยมันล็อกว่าแก้ไหมแต่แต่มันไม่น่าแก้แล้วนะ
เพราะคนอย่างมึงไม่ขายใคร เพื่อนเพื่อนกูแม่งยังงงตอนที่กูให้โอกาสมึง
ถามถามมาก่อนนะว่าแก้ไหมเจ็ดในเกมอะถ้ามันบอกว่า
ทำเพี้ยใส่กูกี่รอบกูก็ยังให้โอกาสมึง
แก้ก็ต่อยต่อถ้ามันไม่
วันนี้กูกลับ
เฮ้ยควยยืด
แก้
มาคิดเรื่องที่กูให้โอกาสมึง
ครับโอเคปะ
ตอนนี้ไม่เหลืออีกแล้วโอกาสสำหรับคนอย่างมึง
เออ ไม่ไม่ด่าไม่ด่า
เพื่อนมึงไว้ใจมึงมากเอาชื่อตัวเองไปค้ำประกันใครบ้างไม่โดนมันปิดเรื่องเงิน
ต่อย คุณเริ่มเบื่อน้อง
มันบอกว่าเล่นโปรเฉย
เรื่องทองไปตามมันที่ ตอนนี้แม่งมาอยู่กับใครกูเตือนเอาไว้มึงควรเอา
ใครบอก